คุณวรรณเกียรติทัพทิมแสงนะคะคือ Igniter ท่านต่อไปของเราค่ะ วันนี้มาในหัวข้อหน่วยช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากนะคะ ต้องมาติดตามกันว่าเรื่องราวใต้ทะเลเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหน่วยช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากในของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้พวกเราได้รับทราบกันนะฮะสัตว์ทะเลหายากในที่นี้ก็คือ มีประเภทพวกพยูนเต่าทะเลและโลมาและวาฬนะฮะซึ่งเป็นสัตว์ที่สำคัญอยู่ในระบบนิเวศทางทางทะเลแล้วก็นับวันก็จะ ใกล้สูญพันธุ์เข้าไปทุกที พื้นที่ที่ พบเขานะฮะก็อยู่ตามชายฝั่งทะเลทั้งประเทศนะฮะโดยมีศูนย์ของกรมอยู่ที่ภูเก็ตที่ระยองที่สมุทรสาครแล้วก็ชุมพรกับที่สงขลาครอบคลุมชายฝั่งทะเลทั้ง สองพันหกร้อยสิบ กิโลเมตรนะฮะสาเหตุของการเกิดตื้นของสัตว์ทะเลก็เกิดทั้ง กิจกรรมของมนุษย์แล้วก็จากธรรมชาติ กิจกรรมของมนุษย์เช่นการติดเครื่องมือประมงการถูกเรือชนมลภาวะต่างๆการรบกวนแหล่งอาหารฮะ จากธรรมชาติเช่นเช่นการนำทางที่ผิดพลาดพลัดหลงจากแม่ป่วยเป็นโรคแล้วก็ถูกสัตว์ผู้ล่ากินเป็นอาหารนะฮะ การรบกวนแหล่งอาหารกับแหล่งที่อยู่อาศัยเช่นการพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรือการทิ้งขยะต่างๆให้บนบริเวณชายหาด การติดเครื่องมือมองพบได้ในสัตว์ประเภทโลมาหรือวาฬนะฮะเต่าทะเลก็มีโอกาสถูกเรือชนเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งจะเห็นจากเขานะฮะการติดเครื่องมือประมงของเต่าทะเลก็อาจจะติดจากอวนลอยบ้างอวนลากแล้วก็ ประเภทเบ็ดต่างๆซึ่งจะพันไปตามอวัยวะต่างๆทำให้เขาบาดเจ็บแล้วก็ถึงแก่ชีวิตได้นะครับซึ่งเราพบอยู่เป็นประจำ พยูนก็เป็นสัตว์ที่ถูก เข้าเข้ามาติดเครื่องมือประมงอยู่เป็นประจำบางครั้งก็เสียชีวิตแต่บางครั้งเราก็ช่วยชีวิตให้เขารอดกลับไปสู่ทะเลได้นะครับซึ่งเราพบเป็นประจำแถวฝั่งทะเลอันดามันนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่ของโลมาและวาฬเกิดจากการป่วยด้วยโรคของเขาเองนะฮะเกิดภาวะอ่อนแอแล้วก็เข้ามาเกยตื้นซึ่งเราก็พยายามที่จะรักษาพยาบาลเพื่อจะปล่อยให้เขากลับลงไปสู่ทะเลเหมือนเหมือนเดิมนะครับ ปัจจัยที่สำคัญก็คือมลภาวะส่วนมากจะเกิดจากขยะซึ่งสัตว์ทะเลหายากพวกนี้ก็จะคิดไปเป็นอาหารแล้วก็ไปกินเข้าไปแล้วก็เกิดการเสียชีวิตหรือเป็นโรคตามมานะฮะเกิดการเกยตื้นแล้วก็เกิดการเสียชีวิตนะฮะอันนี้เราพบในในพวก วาฬชนิดหนึ่งนะฮะซึ่งพอผ่ากระเพาะออกมานะฮะพบขยะเป็นจำนวนมากหนักถึงสองกิโลกรัมในกระเพาะเป็นสาเหตุการเกยตื้นอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกาะราชาที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะเราพบ ฉลามวาฬเพชฌฆาตดำนะฮะเข้ามาเกยตื้นถึงสามสิบตัวนะฮะเราช่วยชีวิตได้เกือบทั้งหมดนะฮะ แนวทางการจัดการสัตว์ทะเลเกยตื้นพวกนี้นะฮะเมื่อพบสัตว์ทะเลเกยตื้นก็จะประเมินดูว่าเป็นยังไงแล้วก็ ตรวจดูสภาพนะฮะถ้าเกิดมีบาดแผลแล้วก็นำไปปฐมพยาบาลเพื่อปล่อยกลับลงสู่ทะเลนะครับถ้ามีการตายเกิดขึ้นเราก็ให้สัตวแพทย์เราทำการผ่าชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการตายนะครับ พวกนี้เป็นการปล่อยเต่าสัตว์ทะเล ที่เราพบนะฮะลงสู่ทะเลจำเป็นต้องมีการตรวจสภาพร่างกายก่อนก่อนที่เราจะปล่อยกลับลงสู่ทะเลนะฮะพบได้ในพวกเต่าทะเลพยูนหรือวาฬนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการ ช่วยเหลือในเบื้องต้นของเต่าทะเลเมื่อพบนะฮะถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เราก็นำไปรักษาพยาบาลแต่ว่าแต่ถ้ามีการเสียชีวิตเราก็นำไปทำการชันสูตรเพื่อหาสาเหตุการการเสียชีวิตนะฮะ ปัจจัยสำคัญที่ที่จะทำให้เขารอดชีวิตอยู่ก็คือว่าพยายามทำให้เขาเนี่ย มี อยู่ในที่ชื้นนะฮะคลุมด้วยผ้าเปียกน้ำแล้วก็คลุมตาไม่ให้เขาเกิดความเครียดถ้าเกิดในจำพวกพยูนหรือพวกโลมานะฮะทำให้เขาเนี่ยมีน้ำหล่อเลี้ยงผิวหนังอยู่ตลอดเวลาจะ เป็นเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถจะรอดชีวิตอยู่ได้นะฮะ เมื่อเราพบสัตว์ทะเลเกยตื้นนี่ก็มีการขนย้ายอันนี้เป็นเหตุการณ์เกิดที่จังหวัดชุมพรนะฮะเราย้ายโลมากลับไปปล่อยลงสู่ทะเลที่จังหวัดตรังซึ่งทั้งสองตัวนะฮะสามารถจะรอดชีวิตกลับไป อยู่ในทะเลได้ได้ตามปกตินะครับ บางครั้งเราพบสัตว์ทะเลพวกนี้เราก็ต้องกลับมานำมารักษาที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็พยายามที่จะรักษาให้เขาหายจากอาการเจ็บป่วยเพื่อกปล่อยกลับลงสู่ทะเลแต่บางครั้งเมื่อเกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้นเราต้องมีการเก็บข้อมูลทุกชนิดนะฮะที่ที่เข้าแต่ว่าข้อจดจำอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าสัตว์ทะเลหายากพวกนี้เป็นพวก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมซึ่ง การที่จะสัมผัสเขาเนี่ยต้องระวังจากโรคที่เขาเป็นด้วยนะฮะเพราะว่าสามารถจะติดต่อมาสู่เราได้นะฮะดังนั้น ขอให้พวกเราทุกท่านนะฮะถ้าเกิดพบสัตว์ทะเลหายากเกยตื้นก็โปรดแจ้งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด นะฮะหรือถ้าท่านใดต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าชมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี อาร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอ็ม บี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ครับสวัสดีครับและขอขอบพระคุณครับ
คุณวรรณเกียรตินะคะถือว่าเป็นหนึ่งในคนแรกๆค่ะที่นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเป็นแนวทางในการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลในประเทศไทยค่ะ